แล้วเรามาวิ่งเกษตรเนี่ย เสร็จแล้วเราต้องกินอะไร
นี่กินอาหารสุขภาพอะนักวิ่งอ่ะจริงๆพวกผักใบกงผักใบเขียวอะไรพวกเนี้ยดีต่อสุขภาพ
อาหาร เหรอ แล้วตอนนี้เราต่อแถวร้านอะไรอยู่
ไก่ทอดไก่ทอดเกษตร
ไก่ มันเป็นของขึ้นชื่อใช่ไหม
ข้าวมันไก่ทอดที่มัน ทีเด็ด
สุขภาพมากๆเลยใช่ไหม
สุขภาพไม่ดีต่อใจ
โอเค
อร่อยจริงๆต้องมา
ร้านไก่ทอดนายรอน่องไก่ชุบแป้งทอด18 บาท สะโพกไก่25 บาท ข้าวสวย28ข้าวสวยน่องไก่ทอด28ข้าวมันน่องไก่ทอด28ข้าวสวย10 บาทข้าวมัน10 บาทโอ้ราคาดีมากครับร้านไก่ทอดนายรอที่ม.เกษตรสั่งอะไร
ข้าวมันน่องหนึ่งสะโพกหนึ่งครับ ราดเลยจ้ะ
นี่เป็นน่องเอาน่องอยู่ข้างบนนี่เป็นสะโพกแล้วเขาก็มีนี่ให้ด้วย แป้งกรอบ
เรียกกระรอยกระรอย
สุดยอด เสร็จแล้วเรียบร้อยข้าวมันไก่ทอดมีน่องกับสะโพกใช่ป่ะแล้วมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะของดีต่อสุขภาพและดีต่อใจ